สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง H T Z Studio กับการมินิรีวิววันนี้เช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับเราจะมามินิรีวิวเป็นตัวคีย์บอร์ดของทาง Tsunami นะครับเป็นตัว MK-68 Max นะสำหรับตัวนี้นะครับเป็นการใช้งานแบบไร้สายก็ได้ หรือว่ามีสายก็ได้นะครับก็จะมีการเชื่อมต่อแบบบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับเป็น Wireless สองจุดสี่ แล้วก็ตัวของ Type C นะเป็นแบบสายนะครับตรงส่วนนี้นะครับก็เป็นสเปคของเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับสวิตช์มีทั้งหมด สาม แบบด้วยกันนะครับมี Blue Red แล้วก็ Brown นะครับส่วนที่ผมได้รับมารีวิวเป็นตัวของ Blue Switch นั่นเองเสียงจะออกแบบลั่นๆหน่อยนะนะครับเปิดกล่องออกมาปุ๊บเราก็จะเจอกับตัวของ Tsunami นะแล้วก็มีตัวของชุดอุปกรณ์เสริมนะครับเป็นสวิตช์ใช้สำหรับการเปลี่ยนนะมีทั้ง Red แล้วก็ Brown นะครับ มีที่ดึง keycap ที่ดึงสวิตช์มาก็อย่างสุดท้ายเลยก็จะเป็นตัวของคีย์บอร์ดนะครับหัวนี่เคลือบโกมาด้วยนะครับ อ่ะมาดูกันที่ตัวคีย์บอร์ดครับตัวคีย์บอร์ดก็มีลักษณะแบบเล็กกระทัดรัดเลยนะ ตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ข้อดีของเขาก็จะมีการแบบเล็กกระทัดรัดนะครับมีการตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับ ที่ได้รับมาเป็น Blue Switch นะครับ เสียงลั่นๆหน่อย การเชื่อมต่อของเจ้าตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปมีสามระบบด้วยกันนะครับก็มีแบบสายนะตัวนี้เป็นสาย Type C นะครับเป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับก็ต่อบลูทูธได้และอย่างสุดท้ายเลยก็จะเป็นตัวของ Wireless นะนี่ก็แค่เอาตัว ยู เอส บี ตัวนี้นะครับไปเสียบกับตัวคอมก็สามารถใช้งานแบบ Wireless ได้นะครับสามระบบด้วยกันสำหรับตัวนี้ ก็อย่างแรกเลยก็จะเป็นตัวของบลูทูธนะครับสามารถค้นหาได้ถึงสามอุปกรณ์ด้วยกันนะครับโดยการกด เอฟ เอ็น นะครับนี่แล้วตามด้วยปุ่ม Q ตรงนี้ประมาณสามวินะครับเพื่อเข้าสู่โหมดของการ pairing นะครับแล้วเราก็ไปเชื่อมต่อกับตัวอุปกรณ์ของเราได้เลยนะครับ ทำเหมือนกันได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นบลูทูธหนึ่ง สองและสามนะครับก็จะเป็นการกด เอฟ เอ็น ตามด้วย Q W หรือว่า E นะครับอย่างที่สองเลยก็จะเป็นโหมดแบบ Wireless นะครับ สองจุดสี่ ก็โดยที่การกด เอฟ เอ็น แล้วตามด้วยปุ่ม R นะครับค้างไว้นี่อย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สามวิเหมือนกันนะครับเราก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดของตัว Wireless เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนโหมดสุดท้ายเลยก็จะเป็นโหมดแบบสายนะเพียงแค่เรากด เอฟ เอ็น แล้วตามด้วยปุ่ม T นะครับ อย่างนี้นะครับก็จะเป็นการใช้งานแบบสายสำหรับการเปลี่ยนโหมดก็จะมีประมาณนี้เราสามารถมาอ่านในตัวคู่มือได้เลยนะครับผม สำหรับในการ test ครั้งนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับในการใช้ตัวของสายนะเพราะว่ายังไม่ได้ชาร์จแบตนะครับอันนี้เราคือเพิ่งแกะกล่องออกมาเลยนะครับก็สำหรับสีไฟก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเราสามารถอ่านคู่มือได้นะครับว่าแต่ละปุ่มสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ สำหรับการเปลี่ยนไฟนะครับก็จะเป็นปุ่ม เอฟ เอ็น แล้วตามด้วยปุ่มตรงนี้นี่ นี่นะฮะเราสามารถมา เปลี่ยนสีไฟได้นี่ มีให้เลือกเล่นทั้งหมดสิบห้าโหมดนะครับสำหรับสีไฟ วิบวับไป อ่า อันนี้นะครับ เห็นแบบชัดๆ ก็โหมดไฟก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีการลอดของตัวอักษรภาษาอังกฤษนะ แต่ภาษาไทยนี่ไม่ได้ลอดนะครับ เดี๋ยวเราแกะดูกัน นี่ ไฟก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เอฟ เอ็น ตามด้วยปุ่มตรงนี้ เปลี่ยนไฟได้ทั้งหมด สิบห้า โหมดด้วยกัน ปุ่มอื่นๆนะครับ อย่างเช่น เอฟ เอ็น แล้วตามด้วยลูกศรตรงนี้นะฮะ นี่เป็นปุ่มปิดไฟ เอฟ เอ็น แล้วตามด้วยปุ่มเดิมนะครับ เป็นการเปิดไฟ นี่ถ้าเกิดใครนะครับที่อยากจะหรี่ไฟนะครับ ก็กด เอฟ เอ็น แล้วตามด้วยปุ่มนี้ได้เลยนะ ไฟก็จะหรี่ลงเรื่อยๆนะครับ จนแบบดับไปเลยนะ อันนี้ก็อีกระดับหนึ่งนะครับ ในการปรับขึ้นมา ค่อยๆสว่าง ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับโหมดไฟก็ลองมาเล่นกันได้นะครับ อ่านในคู่มือนี่คือแบบเข้าใจง่ายเลยเนาะ สำหรับเจ้าตัว เอ็ม เค หกสิบแปด Max ตัวนี้นะครับ ราคาของเขาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ต้องการซื้อนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อตอนช่วงโปรโมชั่นดีกว่านะ ในช่วงของแคมเปญ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นี้นะครับ จะลดเหลือแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปดูกันได้นะครับ ในตอนช่วงของแคมเปญเนาะ โอเคครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายจ้า